อ่ะพี่จ๋าถามในเรื่องเกณฑ์ทหารเลยแล้วกันสำหรับปี
ครับ
ปีนี้มันยังไงบ้าง
นี้
ปีนี้จะผ่อนผันมันมัน
คะ
ก็จริงๆผมเรียนปริญญาโทอยู่แล้วล่ะครับก็ได้อีกหนึ่งปีฮะใช่ก็ปีนี้ก็ถือว่าผ่อนผันไปก่อน
อืม อืม ตามตาม
สำหรับปีนี้ยังได้สิทธิ์ในการ
ยังได้ครับเพราะผมอยู่ในปริญญาโทอ่ะผมศึกษา
เออ
อ๋อ
ต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องไปยื่นผ่อนผันอีกปีหนึ่ง
ใช่ครับผม
ไปยื่น
แต่
วัน
วันไหนยังไงคะ
วันที่หนึ่งครับใช่ก็ยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าเราก็ทำเอกสารเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอะไร
อืม อ่า เราเรามันปีที่แล้วไหมเราต้องไปรายงานตัวด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับก็ต้องไปรายงานตัวเองด้วยรายงานด้วยตัวเองใช่
ตัวเองปีนี้มีไปตอนกี่โมงครับพี่
ยังไม่ทราบเลยครับแต่ก็ต้องไปตามเวลานัดแหละเราก็ต้องไปเจ็ดโมงแปดโมงอะไรอย่างเงี้ยครับตามที่เขากำหนด
เป็นเขตไหนยังไงคะ
เออบางรักบังคับใช่ใช่ที่ที่วัดหัวลำโพงอะฮะใช่
เออ อ๋อวัดหัวลำโพง
plan ปริญญาโทนี่เรา
ครับผม
plan ไว้นานแล้วใช่ไหมเอ่ย
จริงๆผมก็อยากเรียนตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะครับคือเราพอเราเรียนปริญญาตรีมันก็ควรจะต้องเรียนต่ออะเนาะก็ก็เรียนต่อให้จบก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม เออ
อันนี้คือสมัครไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับปริญ
ว่ากัน อ๋อผมเรียนอยู่เนี่ยครับ
อ๋อ
เออ
ใช
เรียนอยู่
ไม่เรียนแหละ
่
เราผ่อนผันได้กี่ปีอะคะ ปีนี้ปีปีสุดท้ายแล้ว
ยังฮะจริงๆตามอายุผมยังได้อีกหลายปีแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าผมจะเรียนจบเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือเราก็พยายามรีบเรียนให้จบให้เร็วที่สุดแหละเราก็อยากเราก็อยากจบแล้วแหละ
แต่ แต่เรื่องของการผ่อนผันการเกณฑ์ทหารคือปีนี้ผ่อนผันได้ปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่
โอ้ยยังได้อีกหลายปีครับ
ไม่น่ายังได้อีก
ได้หลายปี
ใช่ได้อีกเยอะเลยครับจริงๆแล้ว
อ่าจนกว่าเราจะเรียนจบ
ใช่แล้วก็ผมยังไม่ได้ใกล้ยี่สิบหกก็ยังโอเค
อืม เออทีนี้เราเราเราตั้งใจไว้ไหมฮะว่าจะผ่อนผันถึงจุดไหนอะไรยังไง
อยาก
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเรื่องนี้ไว้เลยครับว่าจะถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือถ้าเราเรียนจบแล้วเดี๋ยวเราก็เราก็คงไปตามกระบวนการของของกฎหมายประเทศไทยแหละครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เราได้มีการคิดอยู่นานไหมครับ
จริง
เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนเรียนปริญญาโทไปต่อแล้วก็จะผ่อนผันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเรียนปริญญาโทวางแผนตั้งแต่เรียนปริญญาตรีเลยฮะแบบ
อ๋อ
อ่า
อาจจะต้องเรียนต่อแหละเพราะเดี๋ยวนี้แบบทุกคนมันก็เรียนปริญญาตรีมันก็ไม่ค่อยจะพอเนาะเพราะว่า
เออ
คนอื่นเขาทำงานเขาก็เรียนส่วนใหญ่เขาก็เรียนโทกันแล้วอย่างเงี้ยเราก็เรียนด้วย
เออ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะครอบครัวอยากให้เราเรียนด้วยหรือเปล่า
ด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากมีวิชาชีพที่มันแบบมากขึ้นกว่าเดิมอะเราอยากเก่งขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม
ส่วนตัวเราอยากจะจับใบดำใบแดงให้มันจบๆไปเลยไหมคะได้ไม่ต้องมาผ่อนผันอะไรอีกแล้ว
ไม่ส่วนตัวไม่ได้ไม่ได้คิดว่าใบดำใบแดงเป็นทางออกของทุกอย่างอะมันอาจจะมีมันอาจจะมีวิธีอื่นเช่นเราอาจจะสมัครไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้มันมันค่อยคิดกันอีกทีหนึ่งอะมันยังมีเวลาให้เราวางแผนอีกเยอะอะครับ
เออ เออ อืม
คืออนาคตไม่แน่ก็อาจจะแบบว่ารับใช้ชาติ
ใช่คือคือเราเราก็ไม่รู้ในเรื่องพวกนี้หรอกก็ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆคิดมีเวลาตั้งสองปีสามปีให้คิดมันก็ยังโอเคอะ
เออ
อย่างปริญญาโทนี่
ถ้าพีเรียนจบแล้วแล้วก็ถ้ามีงานเข้ามามันก็คืออีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมที่เราจะตัดสินใจอะไร
หมายถึงว่าอะไรนะครับ
ถ้าเรียนจบแล้วแล้วมีงานเข้ามา
ว่าถ้าเรียนจบแล้ว
คือ
ต่อเนื่องหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่าที่เราจะ
ไม่หรอกคือเวลาจบเราก็ต้องเราก็ต้องไปตามกระบวนการคือถ้ามีงานสุดท้ายเราก็ต้องเคารพกฎหมายประเทศไทยเราเป็นประชาชนคนไทยเราก็เราก็ต้องเราก็ต้องทำตามหน้าที่ของเราก่อนที่เป็นเป็นคนประชาชน
อืม อืม
จริงๆแล้วเรากลัวไหมครับในกลุ่มการเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ย
คนหนึ่ง ไม่ได้กลัวฮะมันเป็นเรื่องปกติอะคือเพราะว่าเราตัดสินใจเองที่เราไม่ได้เรียนแบบรอดอเหมือนคนปกติมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืม อย่างที่บ้านมีจะถามอะไรบ้างไหมพี่
ที่บ้านไม่ ไม่ได้ถามอะไรครับ
อย่างแม่
ที่บ้านเขาก็
ไม่ปรึกษา มีคุยอะไรไหม?
เขาก็ปกติอะ เขาก็พ่อ ส่วนใหญ่พ่อก็แบบแล้วแต่แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย
อา
อยากทำอะไรก็ทำ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบสุดท้ายแล้วเขาก็
อืม
ก็ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องถึงเวลาก็ต้องตัดสินใจเองอยู่ดี อะไรอย่างเงี้ย เขาปล่อย
อาพีชตะกี้เห็นบนเวทีบอกว่าชอบปรึกษาเรื่องปัญหาหัวใจกับน้องต่อ
ครับผม
ตอนนี้มีเรื่องให้ต้องปรึกษาไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีครับ ช่วงนี้ไม่ได้ ไม่ได้คุยในเรื่องนี้ ส่วนใหญ่จะคุยเรื่องอื่นกันแทนมากกว่า ใช่
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีบ้าง
สมัยแต่ก่อนมีครับ ก็จะแบบโทรถาม อะไรอย่างเงี้ย แบบ เฮ้ย มันทะเลาะกันแบบนี้มันจะยังไงดีหว่า อะไรอย่างเงี้ย อา จะเป็นเรื่องพวกนี้เสียเยอะ อะไรอย่างเงี้ย
เขาช่วยได้เยอะไหมครับ
เขาเป็นคนที่
เขาเป็นกูรูหรือเปล่า
ความรักเขามีเขามีความสุขมาก เขาเป็นคนที่ความรักเขาแบบราบรื่น เราก็แบบ เออ ต้องปรึกษาว่า เฮ้ย ทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขามีแนะนำสาวๆให้เรารู้จักไหมครับเพื่อน
ไม่ไม่มีเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหาแบบ เฮ้ย ควรจะทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย มากกว่า
เป็นไอดอลของเราไหมเรื่องแบบความรัก
ในเรื่องนี้เขาค่อนข้างเป็นคนที่แข็งแรงมากครับผม ผมค่อนข้างชื่นชมเขา
ตอนนี้ไม่มีใครแวะเวียนเลยเหรอ
ช่วงนี้ไม่มีเลย
ๆเหงาไหมเหงาไหม
มันก็โอเคนะ มันก็อยู่ได้ สุดท้ายแล้วค้นพบตัวเองว่าก็อยู่ได้นี่หว่า เออ อยู่ด้วยตัวเองได้ดี อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะ
อะไรนะครับ ไม่อะ แต่แค่พอไม่มีก็เลยรู้สึกว่า มันก็ ก็โอเคนี่ ตอนแรกเราคิดว่ามันอาจจะแบบ
เออ
เฮ้ย ชีวิตนี้มันคงเหงาเนาะ อะไรอย่างเงี้ย พอถึงเวลามันแบบ
เออ
โอ้ เรา happy ว่ะ อะไร
เออ
ชินกับความโสดได้ไหมถ้าอย่างนี้
จริง ๆ ผมก็ค่อนข้าง happy นะ ผมว่ามันก็ประมาณแบบกี่ปี
อืม
เกือบกี่เดือนแล้วอะ มันก็เกือบ
เกือบปี
เกือบปีแล้วอะ ผมก็ happy อยู่ ก็รู้สึกว่าโอเค มันก็คงเป็นอย่างงี้ไปเรื่อย ๆ แหละ
มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นเนาะ
น้องพี่พี่ขอ
ใช
อยากทำอะไรก็ทำ
่
สเปคสูงขึ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
สเปคสูงขึ้น
นี่ ผมว่ามันซีเรียสขึ้นน่ะ มันไปตามวัยอะ มันเริ่มซีเรียสแล้วล่ะ เริ่มรู้สึกว่าแบบมันต้อง ต้องเป็นจริงเป็นจังแล้วอะ แล้วเดี๋ยวนี้แบบนึกออกไหม Social Network มันทำให้ทุกคนแบบปลอมตัวเองได้อะ เราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันยิ่งต้องคิดหนักกว่าเดิมเว้ย อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะน้องพี่พี่ขอถามถึงเรื่องโซเชียลก่อนหน้านี้หน่อยที่มันมีหนังสือลงว่าเราเป็นทายาทนักธุรกิจที่รวยเป็นอันดับสี่ของประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
ค่ะได้
ก็มันเป็นเงินของที่บ้านน่ะครับ มันไม่ใช่เงินผมเออ
มันไม่ใช่เงินผมอะนะเออ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเราอะ คือแบบอ่า
เออ
เขาทำงานมา แปดสิบเก้าสิบ ปีเขาก็
เออ
ก็ทำงานหนัก เขาก็
อืม
ก็ ก็มีแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เงินเรา
ตกเป็นทายาท
เออ
เออพอเขาเขาจัดอันดับให้เราอย่างนี้นี่คือเรามองยังไงบ้างคะสำหรับ
จริง ๆ มันก็คงเป็น ranking ที่ทั่วโลกทำแหละครับ มันหนังสือ
อืม
Forbes เขาก็ทำทุกปี อะไรอย่างเงี้ย มันก็จริง ๆ มันก็มีมาตลอดแหละ แต่ว่าคือมันก็คงเพิ่งถูกพูดในเรื่อง ในช่วงแบบหลัง ๆ ที่ผ่านมา อะไรอย่างเงี้ย ก็ปกติเนาะ
แต่ตอนนี้มีคนแซวเราไหมครับเพราะเราก็อาจจะขึ้นแท่นนักธุรกิจร้อยล้านเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ยังเด็กอยู่
ผมอยากให้ ให้ ให้ ให้ได้ขึ้นจริง ๆ บ้างสักทีนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า
คือ คือส่วนตัวอยากทำด้วย ด้วยตัวเอง
ส่วนตัวอยากทำด้วยตัวเองครับ เรารู้สึกว่ามัน มันเจ๋งดีนะ ถ้าเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองแบบ เฮ้ย ทำได้เว้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังไม่มีใครแซวใช่ไหมอายุน้อยร้อยล้าน
ยัง ๆ ๆ ๆ รอให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อา จริง ๆ เกือบได้หรือยังตอนนี้?
ยังหรอกครับ ก็ไม่ได้ใกล้เลยครับ
เออ
อย่างธุรกิจที่เรา
ยังเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม
อย่างธุรกิจที่เราทำตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันตอนนี้มันไปถึงไหนอะไรไง
ตอนนี้เรามี เจ็ด สาขาครับ ก็ค่อย ๆ โตแหละ เราก็ เราก็ ช เราก็ เราไม่อยากทำให้มันแบบเวอร์อะ ทำให้มันไปตามความสมควร อะไรอย่างเงี้ย ค่อย ๆ โต